สวัสดีทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกท่านเข้าสู่เรื่องราวของธรรมะอันลึกซึ้ง ผ่านหัวข้อ ททโต ปุญฺญัง ปวฑฺฒติ ซึ่งแปลว่า ผู้ให้ย่อมได้บุญ การให้ไม่จำกัดอยู่เพียงทรัพย์สิ่งของ แต่รวมถึงการให้โอกาส ให้อภัย ให้ธรรมะ และให้ใจที่บริสุทธิ์ ขอเชิญทุกท่านเปิดใจ แล้วฟังนิยายธรรมะทั้ง 5 ตอนต่อไปนี้ พร้อมกันนะครับ ตอนที่ 1 ข้าวปั้นของเด็กชาย เช้าอันเงียบสงบ ในหมู่บ้านเล็กๆ ที่ถูกโอบล้อมด้วยทุ่งนาและภูเขา ทุกเช้าประตูไม้เก่าของโรงเรียนจะเปิดออก เสียงฝีเท้าเล็กๆ ของหนุ่มน้อยพง ดังสะท้อนไปพร้อมแสงรุ่งอรุณ เขาหอบข้าวปั้นเพียงปึกเล็กไว้ในมือ พลางเหลือบตามองถุงข้าวของนักเรียนคนอื่นที่เต็มมือ แต่หัวใจเขากลับเต็มด้วยความสุข เมื่อจะได้กลับไปให้ยายที่ป่วยหนัก ณ จุดพักริมถนนฝุ่นลอย มีหมาขี้เรื้อนตัวหนึ่งนอนสลบคร่ำครวญ พงหยุดเท้า ใจสั่นเมื่อเห็นมัน แต่ช่วงนั้นก็หมายถึงเวลาทานข้าวของเขาแล้ว ในใจน้อยๆ ถูกหยั่งรากแห่งความเมตตา เขารีบตกปากตกคำ แบ่งข้าวปั้นลูกหนึ่งให้เจ้าหมาด้วยมือที่สั่นเพราะความหิว แต่ภายในส่วนนั้นของใจ มีเสียงเล็กๆ กระซิบว่า เอาเถอะแบ่งให้มันก่อนก็ได้ พรุ่งนี้ยายก็แค่หิวอีกหนึ่งมื้อ ค่ำคืนนี้ พงตื่นกลางดึก ใจเต็มไปด้วยความรู้สึกผิดที่เขาเลือกแบ่งของตนเองให้หมา เขาหลับตา แต่กลับเห็นภาพตัวเองนั่งแบ่งข้าวให้หมา หมับมวลในสายหมอก ปรากฏชายชรารูปหนึ่งในชุดสีขาว ชายผู้นั้นพูดเสียงนุ่ม เจ้ามีน้ำใจที่ไม่ยึดติด แม้จะยากจน พงถามเสียงสั่น ทำไมข้าต้องทำเช่นนั้น ชายชราทำเพียงยิ้ม ก่อนเผยว่า การแบ่งปันสร้างเมล็ดแห่งบุญไว้ในใจเจ้าด้วย แต่เจ้าจะได้เห็นผลบุญนั้นเมื่อเวลามาถึง ผ่านไปหลายปี พงเติบโตขึ้นจนกลายเป็นแพทย์ใจบุญ เขารับรักษาผู้ป่วยยากจนโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย เขาช่วยชีวิตคนนับร้อย และครั้งหนึ่งถูกเชิญไปเป็นวิทยากรภายในโรงพยาบาล ในเวทีนั้น เขาหยุดขึ้นเวทีด้วยมือพึมพำอย่างซึ้งจนใครก็อาจจับจังหวะไม่ทัน ผมไม่เคยลืมข้าวปั้นหนึ่งลูกนั้น มันสอนผมว่า ถ้าเรายุ่งยากก็ยังมีเวลาให้คนอื่นได้ แขกในห้องเงียบกริบ ผมเห็นภาพเมื่อเช้าที่โรงพยาบาลอีกครั้ง หมาตัวนั้นซึ่งตอนนี้กลายเป็นสุนัขนำทางช่วยเด็กตาบอด และเจ้าของชายน้อยคนนั้น คือหมอที่เขาช่วยรักษาเมื่อสักครู่นี้ ปรากฏคลิปวิดีโอส่งตรงจากทีมข่าวในโรงพยาบาล ภาพแสดงให้เห็นพงในเวลานั้น หยิบข้าวปั้น ลูกเดียวให้หมาตัวนั้นด้วยมือสั่น ผู้คนหันมามองกันในความประทับใจ แต่จังหวะสำคัญคือ ในคลิปมีเสียงแววมาจากหมอท่านหนึ่งในห้องฉุกเฉิน เขาพูดเสียงเย็นว่า เวลานั้นถ้าเจ้าหนูไม่แบ่งข้าวปั้นลูกนั้นมันอาจจะตกพื้น แล้วหมอไม่ได้รับรู้เลยว่า ใครเป็นผู้ช่วยชีวิตเด็กคนนั้นในห้องฉุกเฉิน นั่นหมายความว่า บุญไม่ได้เพียงผลักดันชีวิตพงไปข้างหน้า แต่กลับส่งต่อบุญนั้นไปช่วยชีวิตเด็กคนนั้นให้ได้รับรักษา เพราะเหตุการณ์ในตอนนั้นนำทางหมอไปถูกคนถูกเวลา สรุปท้ายตอน เรื่องของข้าวปั้นลูกเล็กๆ ของพงจึงไม่ใช่แค่เรื่องของเมตตาเล็กๆ แต่เป็นจิ๊กซอว์แห่งบุญที่บิดเบี้ยวไปเป็นเครือข่ายความดีทั้งปวง แต่ละจังหวะของมันสานสัมพันธ์อันไม่น่าเชื่อระหว่างชีวิต เพื่อยืนยันให้เห็นว่า ผู้ให้ย่อมได้บุญ แต่บุญนั้นอาจไม่ย้อนกลับมาในรูปแบบที่คาดหวัง แต่หมายรวมถึงความดีที่ดำเนินต่อไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด
ตอนที่2หญิงชรากับเสื้อผ้าผืนเก่า ในตลาดเล็กๆของชุมชนยากจน มีหญิงชราผู้หนึ่งชื่อว่ายายหนู เธอขายผักเล็กๆน้อยๆบนเสื่อเก่า ทุกเช้าจะมีเสื้อผ้าเก่าหลายผืน พับเรียงอย่างเรียบร้อยวางไว้ข้างเสื่อ บางวันก็มีชาวบ้านแวะมาขอ บางครั้งเป็นคนจรหรือเด็กวัดที่เดินผ่านมา เธอก็ยิ้มและยื่นให้ด้วยถ้อยคำสั้นๆว่า ไม่ต้องเกรงใจ ของเก่าข้าแต่ยังอุ่นได้ เธอไม่เคยรังเกียจ ไม่เคยถามว่าใครมาจากไหน วันหนึ่ง ขณะที่ฝนตั้งเค้า เด็กหนุ่มร่างผอมเนื้อตัวมอมแมมเดินเข้ามา ขอผ้าห่มสักผืนได้ไหมครับ ผมหนาวมาก ยายหนูหันมองไปที่กองเสื้อผ้าเก่า แล้วก็พบว่าหมดพอดี เธอยืนงงอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะถอดเสื้อคลุมตัวเองที่เก่าแต่สะอาด แล้วยื่นให้เขาทั้งที่ตัวเองเริ่มหนาวสะท้าน เอาไปลูก แก่ๆอย่างข้าทนได้อีกหน่อย เด็กหนุ่มน้ำตาคลอรับไว้ แล้วกล่าวแผ่วเบา ขอบคุณครับคุณยาย ถ้าผมรอดคืนนี้ไปได้ ผมจะจำบุญคุณนี้จนวันตาย คืนนั้น พายุโหมกระหน่ำ ฟ้าผ่าเปรี้ยงในกลางตลาด ไฟไหม้ลุกลามราวกับจะกลืนกินทุกสิ่ง ข้าวของหาบเร่ของชาวบ้านถูกเผาวอดในพริบตา แต่มีสิ่งหนึ่งที่ไม่มีใครคาดคิดเกิดขึ้น เพลิงไฟหยุดลงที่บ้านไม้ของยายหนู เหมือนมีมือไร้รูปมาปัดเปลวเพลิงออกจากเส้นเขตนั้น คนทั้งตลาดประหลาดใจ
ทำไมบ้านยายไม่ไหม้ ทั้งที่อยู่ติดกันแท้ๆ วันต่อมา เจ้าหน้าที่กู้ภัยกลับมาตรวจสอบซากไฟไหม้ พวกเขาพบรอยเท้าเปลือยเปล่าหนึ่งคู่ที่เดินผ่านโคลนหน้าเขตบ้านยายหนู พร้อมผ้าห่มผืนหนึ่งพาดอยู่ข้างกำแพง เมื่อเปิดผ้านั้นออก พบชื่อปักลายมือเล็กๆว่า จากยายหนูถึงผู้หนาวเหน็บ แต่สิ่งที่น่าอัศจรรย์ยิ่งกว่าคือ ผ้านั้นไม่ไหม้ไม่มีกลิ่นควัน ทั้งที่อยู่ในเขตเพลิงไหม้อย่างชัดเจน ยายหนูน้ำตาไหลเงียบๆเมื่อเห็นผ้าคืนกลับ เธอพูดเพียงว่า คนที่เราเคยให้อาจกลับมาให้เรา โดยที่เราไม่รู้ว่าคือใคร เช้าวันหนึ่ง หนุ่มในสูทสะอาดเดินลงจากรถหรู พร้อมทีมงานถ่ายทำสารคดี เขาเดินตรงไปหายายหนูแล้วยื่นนามบัตรให้เธอ ผมชื่อธนาครับ เป็นเจ้าของรายการช่วยเหลือคนจน วันนั้นคุณยายเคยให้ผ้าห่มผม คืนที่ผมไร้บ้านหวิดตายเพราะพายุ วันนี้ผมขออนุญาตซื้อบ้านให้คุณยายหลังใหม่ เพื่อให้คุณได้อุ่นทั้งตัวและใจตลอดไปครับ ยายหนูน้ำตาไหลพรากโดยไม่มีคำพูดใด ในใจเธอเงียบสงบเหมือนรุ่งเช้าหลังฝนตก เสื้อเก่าผืนนั้นไม่เหลือบนร่าง แต่บุญของมันยังอิงแอบอยู่ในชีวิตเสมอ สรุปท้ายตอน เรื่องของยายหนูสอนให้เราเห็นว่า ผู้ให้ย่อมได้บุญ แม้เสื้อเก่าที่ไม่ค่าสำหรับใคร หากให้ด้วยใจที่เปี่ยมเมตตา บุญนั้นย่อมเป็นพลังที่ย้อนกลับมาในแบบที่คาดไม่ถึง เพราะบางครั้งการให้ของเราอาจเปลี่ยนชีวิตใครบางคน แล้ววันหนึ่งเขาจะกลับมาเปลี่ยนชีวิตเรา ตอนที่ 3 เศรษฐีผู้ให้โอกาส คุณวิทยาคือเจ้าของบริษัทก่อสร้างขนาดใหญ่ ชายวัยกลางคนผู้แต่งกายเรียบง่าย ไม่เคยถือเนื้อถือตัว แต่คนใกล้ชิดรู้ดีว่า เขามีหลักการที่ไม่เปลี่ยนมาเกิน 20 ปี รับคนที่ไม่มีใครให้โอกาส แล้วดูเขาเติบโตไปกับมัน ไม่มีใครรู้ว่าเหตุใดเศรษฐีท่านนี้จึงมีเมตตาต่ออดีตนักโทษ คนติดยาหรือคนจรจัดเป็นพิเศษ แต่ทุกครั้งที่รับใครเข้าสู่บริษัท เขาจะมอบคำเดียวว่า ที่นี่เริ่มต้นใหม่ได้เสมอ วันหนึ่ง มีชายหนุ่มร่างผอม มีแผลเป็นเต็มแขนมาสมัครงาน อดีตของเขาคืออดีตนักโทษคดยาเสพติด ทุกบริษัทปฏิเสธเขาทันทีที่เห็นประวัติ แต่คุณวิทยากลับรับเขาเข้าทำงานเป็นภารโรงทันที เขาพูดเพียงว่า ฉันก็เคยถูกปฏิเสธมาก่อนเหมือนกัน เองอย่าเพิ่งท้อ ใส่ใจงานของเอง แล้ววันหนึ่งคนจะเห็นคุณค่าของเองเอง หลายเดือนต่อมา ขณะคุณวิทยาพาครอบครัวไปพักผ่อนริมน้ำ ลูกชายวัย7 ขวบของเขาวิ่งเล่นริมท่าน้ำแล้วพลัดตกลงไปในกระแสน้ำเชี่ยว เสียงกรีดร้องดังลั่น ผู้คนตะลึง ไม่มีใครกล้ากระโดดลงไปในน้ำลึก มีเพียงหนุ่มมีแผลคนนั้นที่กระโจนลงไปทันที เขาพาร่างเล็กๆ กลับขึ้นฝั่งด้วยมือเปื้อนโคลนและบาดแผลสดใหม่ คุณวิทยากอดลูกแน่น น้ำตาไหล หันมามองชายหนุ่มผู้นั้นซึ่งกำลังหอบหายใจแรง ทำไม เอ็งถึงกล้าทำ เอ็งเสี่ยงตายขนาดนั้นเพื่อช่วยลูกฉัน ชายหนุ่มตอบเบาๆ ด้วยรอยยิ้มเศร้า เพราะผมเคยฆ่าคนมามากพอแล้วครับนาย ครั้งนี้ขอให้ผมได้ช่วยชีวิตใครสักคนเสียที คืนนั้น คุณวิทยานอนไม่หลับ ภาพใบหน้าของชายหนุ่มไม่ยอมลบจากความคิด เขาเปิดแฟ้มประวัติพนักงานอีกครั้ง แล้วเจอสิ่งที่ไม่เคยเห็น ชื่อจริงของชายหนุ่มคนนั้น คืออาคม วิทยาพงศ์เป็นลูกพี่ลูกน้องคนหนึ่งของเขาที่หายตัวไปตั้งแต่10 ปีก่อน หลังถูกครอบครัวตัดขาดเพราะค้ายาเสพติด คุณวิทยาอึ้ง ม่านความเมตตาที่เขาเคยมอบให้ใครต่อใคร กลับมอบให้ญาติผู้ที่เคยทำให้ครอบครัวเจ็บปวดที่สุด โดยไม่รู้ตัว เขาน้ำตาไหลพึมพำในใจว่า หรือว่าสิ่งที่เราเรียกว่าบุญ ก็คือการให้โอกาสกับคนที่เราเคยปิดใจใส่เขามากที่สุด1 ปีต่อมา อาคมกลายเป็นหัวหน้าหน่วยงานดูแลพนักงานฟื้นฟู เขานำประสบการณ์ชีวิตที่ต่ำต้อยที่สุด มาเปลี่ยนเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่น ไม่ยอมแพ้ต่ออดีต คุณวิทยานั่งฟังเขาเล่าเรื่องในงานบริษัทอย่างเงียบๆ เมื่อใครบางคนถามเขาว่าทำไมคุณถึงยอมเปิดโอกาสให้คนเหล่านี้ ทั้งที่บางคนเคยทำเรื่องเลวร้ายมานักต่อนัก เขาหันไปมองอาคมแล้วตอบว่า เพราะบางครั้งคนที่เคยร้ายเราอาจเป็นคนที่ถูกโลกทำร้ายมาก่อน และผู้ให้โอกาสอาจเป็นเพียงคนเดียวในชีวิตที่เขารออยู่ สรุปท้ายตอน เรื่องราวของคุณวิทยาและอาคมทำให้เราเห็นว่า ผู้ให้ย่อมได้บุญ แต่บางครั้งบุญนั้นไม่ได้กลับมาในรูปของทรัพย์ หากแต่กลับมาในรูปของการให้อภัย และการเยียวยาใจ ทั้งของผู้ให้และผู้รับ เพราะแท้จริงแล้ว การให้โอกาสกับชีวิตคนอื่น อาจเป็นการรักษาบาดแผลของตัวเราเองโดยไม่รู้ตัว
ตอนที่ 4 ดอกไม้หน้าวัด
เอื้อยเป็นแม่ค้าเร่ขายผลไม้ เธอไม่เคยเข้าไปในวัดเลยสักครั้งในชีวิต ไม่ใช่เพราะไม่มีศรัทธา แต่เพราะในใจเธอมีบาดแผลบางอย่างที่ฝังลึก หลายปีก่อน สามีของเธอเสียชีวิต โดยที่เธอยังไม่ได้ขอโทษเขาเรื่องทะเลาะเล็กๆ ในวันสุดท้าย เธอเกลียดตัวเอง คิดว่าตนเองไม่ดีพอ จึงไม่กล้าก้าวเข้าไปในเขตวัด แม้แต่ในงานศพ แต่ทุกเช้าขณะเข็นรักผลไม้ผ่านวัด เธอจะวางดอกไม้หนึ่งดอกไว้หน้ารั้วเสมอ ไม่ได้ไหว้พระ ไม่ได้จุดธูปเพียงวางดอกไม้ไว้เงียบๆ แล้วเดินจากไป เธอพูดกับตัวเองเบาๆ วันนี้ข้าไม่มีอะไรดี ข้าว่าให้ดอกไม้ไว้ก่อนละกัน หลายเดือนผ่านไป พระภิกษุชรารูปหนึ่งในวัด สังเกตเห็นดอกไม้สีขาววางอยู่หน้ารั้วเป็นประจำ ไม่ใช่วันพระ ไม่ใช่วันเทศกาล แต่ดอกไม้เหล่านั้นมาอย่างสม่ำเสมอ เหมือนมีใครบางคนเฝ้าแสดงศรัทธาด้วยวิธีเงียบงัน วันหนึ่ง ท่านจึงให้เณรคอยดูว่าใครเป็นคนนำมาวาง เมื่อได้พบหญิงคนนั้น เณรรีบกลับมารายงาน หลวงตาเป็นแม่ค้าขายผลไม้ครับ เขาแค่วางไว้แล้วก็ไป ไม่มีแม้แต่ไหว้ พระอาจารย์ยิ้มแล้วพูดเบาๆว่า บางคนไม่กล้าเข้าวัด แต่ศรัทธาของเขากลับเดินเข้ามาหาเราแทน เช้าวันหนึ่ง ฝนตกหนัก เอื้อยังคงวางดอกไม้ไว้หน้ารั้ว แม้ตนเองเปียกปอน พระภิกษุชราเดินออกมาใต้ร่มไม้ แล้วกล่าวเบาๆ โยม ดอกไม้ที่เปียกฝนยังหอมเสมอ เช่นกัน ใจที่เปื้อนอดีตก็ยังศรัทธาได้ เอื้อยชะงัก เธอหยุดนิ่งก่อนน้ำตาจะไหลเงียบ หลวงตาคะ ข้าไม่เคยกล้าเข้าวัดเลย ข้ารู้สึกผิดกับทุกอย่าง กับสามี กับตัวเอง กับชีวิตที่ข้าไม่เคยดีพอ พระภิกษุพยักหน้า แล้วกล่าวว่า ถ้าโยมรู้สึกผิด แปลว่าโยมเริ่มเปลี่ยนแล้ว ศาลาของวัดเปิดอยู่ทุกวัน แต่ประตูของธรรมะเปิดในใจโยมตั้งแต่วันที่โยมนำดอกไม้มาวางแล้วต่างหาก หลายสัปดาห์ถัดมา เอื้อยเริ่มนั่งสมาธิใต้ต้นโพ เธอไม่ใช่คนรู้ธรรมะลึกซึ้ง แต่เธอทำเพียงวางความผิดไว้กับดิน แล้ววางดอกไม้ไว้กับใจ วันหนึ่ง เธอเห็นหญิงสาวคนหนึ่งกำลังร้องไห้หน้าวัด เอื้อจึงหยิบดอกไม้ที่เตรียมไว้ ยื่นให้แล้วพูดว่า ไม่เป็นไรนะ ถ้าใจเราไม่ดีนักวันนี้ ก็เอาดอกไม้ช่วยพูดแทนเราก็ยังได้ หญิงสาวคนนั้นคือเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลที่เพิ่งสูญเสียแม่ เธอได้แรงบันดาลใจจากคำพูดของเอื้อย และเขียนเรื่องนี้ลงในคอลัมน์ของเธอ ชื่อ ดอกไม้หน้าวัด บทความนั้นกลายเป็นไวรัลในชั่วข้ามคืน และใครๆก็อยากรู้ว่า แม่ค้าธรรมดาที่ปลอบใจคนด้วยดอกไม้เป็นใคร เมื่อพระอาจารย์ทราบข่าว ท่านกล่าวในธรรมะวันนั้นว่า คนเราคิดว่าต้องดีจึงจะกล้าให้ แต่แท้จริง ผู้ที่มีบาดแผลในใจและยังยื่นดอกไม้ให้คนอื่นได้ คือผู้มีบุญที่แท้จริง สรุปท้ายตอน เรื่องของเอื้อยทำให้เราเห็นว่า ผู้ให้ย่อมได้บุญ แม้เพียงดอกไม้ดอกเดียว หากวางด้วยใจที่สำนึกและศรัทธา ก็เปลี่ยนเป็นสะพานไปสู่การให้อภัยตนเอง การเยียวยาผู้อื่น และการเริ่มต้นใหม่ในชีวิต เพราะบางครั้ง คนที่ใจบอบช้ำที่สุด กลับเป็นคนที่ให้ความอ่อนโยนแก่โลกได้มากที่สุด
ตอนที่ 5 เด็กน้อยในโรงพยาบาล มิว เด็กหญิงวัย10 ขวบ ป่วยด้วยโรคหัวใจพิการตั้งแต่กำเนิด เธอเข้าออกโรงพยาบาลเป็นประจำ ร่างกายซูบผอม ใบหน้าเหลืองซีด แต่สิ่งที่ทุกคนประหลาดใจก็คือ เธอไม่เคยบ่นเลยแม้แต่ครั้งเดียว ขณะเด็กคนอื่นร้องไห้ทุกครั้งที่ต้องเจาะเลือด มิวกลับปลอบเพื่อนๆด้วยรอยยิ้ม และภาพวาดสีเทียนที่เธอวาดเอง มิวให้ภาพนี้นะคะ จะได้ไม่กลัวอีกแล้ว ภาพของเธอส่วนใหญ่เป็นรูปดวงอาทิตย์กับเด็กตัวเล็กๆ ยิ้มอยู่ข้างๆ ภาพง่ายๆ ที่เธอใช้แทนคำว่ากำลังใจ เช้าวันหนึ่ง มิวเห็นเด็กชายคนใหม่ย้ายเข้ามาเตียงข้างๆ เขาเพิ่งประสบอุบัติเหตุรถชน พ่อแม่เสียชีวิตทันที เหลือเขาเพียงลำพัง เด็กคนนั้นนิ่งเงียบ ไม่พูดกับใคร และไม่ยอมกินข้าว มิวค่อยๆ ขยับเก้าอี้ไปใกล้ วางภาพวาดไว้บนเตียงเขา อันนี้ให้พี่ค่ะ มิววาดเองนะ เด็กชายไม่ตอบ แต่คืนนั้นพยาบาลเห็นเขากำภาพวาดนั้นนอนหลับทั้งคืนเป็นครั้งแรก แม้มิวจะอ่อนแรงลงทุกวัน แต่เธอกลับวาดภาพมากขึ้นเรื่อยๆ แจกให้คนไข้ ผู้ป่วยสูงวัย และแม้แต่หมอ พยาบาล แม่บ้าน รปภ. บางคนแอบร้องไห้ขณะรับภาพ เพราะไม่เคยรู้เลยว่า เด็กที่ป่วยหนักที่สุดในแผนก กลับเป็นคนที่ให้พลังบวกแก่ทุกคนมากที่สุด วันหนึ่ง ค่าใช้จ่ายในการผ่าตัดของมิวพุ่งสูงขึ้นเกินกว่าที่แม่จะหาได้ แม่ของมิวจึงเตรียมใจพาเธอกลับบ้านเพื่อรอวาระสุดท้าย แต่ก่อนวันกลับบ้าน พยาบาลแจ้งข่าวว่า มีผู้บริจาคนิรนามชำระค่าผ่าตัดให้มิวทั้งหมดแล้วค่ะ พร้อมมอบทุนเรียนจนถึงมหาวิทยาลัยด้วย ทุกคนงงๆ ใครกันที่ทำเช่นนี้
คำตอบมาถึงในซองจดหมายบางๆ ไม่มีชื่อผู้ส่ง มีเพียงกระดาษใบเดียว ในนั้นมีภาพวาดดวงอาทิตย์กับเด็กหญิงคนหนึ่ง พร้อมลายมือหวัดๆว่า เพราะเธอเคยให้ฉันความหวังกลับคืน คราวนี้ขอให้ฉันได้ให้เธอบ้าง วันต่อมาเด็กชายที่เคยนอนเตียงข้างๆมิวกลับมาที่โรงพยาบาล ในมือเขาถือภาพวาดของมิวที่ซีดจางด้วยเวลา ตอนนี้เขาเป็นลูกบุญธรรมของนักธุรกิจใจบุญ และขอให้คุณพ่อบริจาคในนามของเขา เขาไม่ได้แค่มอบเงิน แต่เขากำลังส่งบุญที่เคยได้รับคืนกลับไปยังผู้มอบ สรุปท้ายตอน เรื่องของมิวไม่ใช่เรื่องของความป่วย แต่คือเรื่องของหัวใจที่ยังให้ได้แม้ในวันที่ตัวเองใกล้จะหมด เพราะบางครั้งคนที่มีน้อยที่สุดทางร่างกาย กลับเป็นผู้ให้ได้มากที่สุดทางหัวใจ และเมื่อเธอให้กำลังใจโดยไม่หวังสิ่งใด บุญนั้นจึงย้อนกลับมาในรูปที่ยิ่งใหญ่กว่าใด ๆ คือโอกาสในการมีชีวิตอยู่ต่อ ธรรมะในวันนี้ได้บอกเราว่า ผู้ให้ย่อมได้บุญ ไม่ว่าเราจะมีมากหรือมีน้อย แต่หากให้ด้วยใจที่บริสุทธิ์ แม้เพียงเศษผ้า ดอกไม้หรือรอยยิ้ม ก็กลายเป็นบุญอันยิ่งใหญ่ ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับฟัง ฟังธรรมบำบัดจิตในวันนี้ อย่าลืมกดติดตามและแชร์ให้คนที่คุณรัก ได้รับพลังใจจากธรรมะด้วยนะครับ สวัสดีครับ